สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่อง ทำน้ำตก หน้าบ้านแบบย่อมเยาแล้วก็ ทำเกี่ยวกับพวก พืชผักสวนครัวในบ้านทาวน์เฮาส์ราคา บ้านทาวน์เฮาส์ที่แบบว่ามีสวนครัวอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมี พืชผักอะไรที่ต้องการอะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวผมจะทำเป็นสวนย่อมๆให้ หรือถ้ามีพื้นที่หรืออะไรอย่างเงี้ยจะให้ผมทำเป็นตู้ปลาทำเป็นน้ำตกจำลองเลี้ยงปลาคาร์ฟอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะติดต่อผมได้ที่บางแค 16 หรือ add ไลน์มา 064-515-4068 ช่างทิตย์ครับเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้คือหน้าร้านหน้าบ้าน หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านผม ก็จะมีป้ายอันนี้บางแค 16 ก็คืออันนี้จะเป็นทางเข้าหน้าซอยก็คือเข้าหน้าซอยมาจะเห็นเนินลูกนี้ก็คือจะเจอบ้านผมเลยซ้ายมือ บ้านหลังสีม่วงนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนย่อมๆจัดปลาแบบสวนย่อมๆสวนขนาดย่อมๆอันนี้ก็คือแบบ ทำบอนไซด้วยอะไรด้วยประมาณนั้น เป็นสวนในบ้านเป็นสวนแบบหย่อมที่แบบว่าเวลาเย็นเรามานั่ง ไม่มีเวลาแต่ก็คือเราแค่ ตักน้ำใส่เติมให้มันอะไรอย่างนั้นแล้วก็คือ มีเวลาดูน้อยแต่ก็คือพอทำไปแล้วเนี่ย เราแค่ตักน้ำเติมแล้วก็ให้เขาไป ดูแลกันเองแล้วก็เราก็เช้าเราก็รดน้ำหน่อยๆรดน้ำพื้นบนตรงใบเพื่อให้เขาชุ่มชื้นอะไรประมาณนี้อันนี้จะเป็นลูกชายผมก็จะสอนให้ลูกชายทำ แบบอะไรประมาณนั้นอ่ะอันนี้คือระยะหน้าบ้านมันมีพื้นที่น้อยจำกัดอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือลูกชายกำลังจะสอนให้เขาแบบ เนี่ยอย่างต้นกล้า ของมะขามเทศที่จะไปทำบอนไซหรืออะไรเงี้ย ก็เลยพยายามทำให้ลูกแบบ ขายของตั้งแต่เด็กตอนนี้เขา8 ขวบ ก็ขายเพาะปลาอะไรหน้าบ้านอย่างเงี้ยพื้นที่ที่มันมีน้อย พื้นที่จำกัดอะไรเงี้ยแต่อยากทำสวน ย่อมๆอันนี้ก็คือจะเป็นสวนปลูกผัก พืชพันธุ์สวนครัวอะไรเงี้ยก็คือ ไม้สูงแล้วก็ไม้เตี้ยอะไรเงี้ยให้มันดูแลกันเองรดน้ำยังไงเพื่อจะให้มันชุ่มชื้น
ขอเปลี่ยนราคาเอาอันนี้40
ประมาณนั้น ฝากไว้ด้วยครับ ซอยบางแค 16 ถนนสุขาภิบาล 1เส้นรอยต่อก็คือบางบอนบางแคครับอันนี้ก็คือจะเป็นปลาหางนกยุง ประมาณนั้น กำลังให้ลูกชายแบบเพาะขายตัวละ15ประมาณนั้น คู่ละ30หรือถ้ามี ส่งปลายทางหรืออะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวจะ50 บาท ประมาณนั้นครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับบางแค 16 ครับผม
2 ตัว 40 มั้ง
ขอบคุณครับ